สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ ตอนนี้หม่ำกับพี่นัทเดินทางอยู่บนถนน
เมื่อเช้าเห็นฝรั่ง
มอเตอร์เวย์เอ็ม หกนะคะคุณผู้ชม เห็นวิวภูเขาสวยมากเลยนะคะ แล้วก็มีหมอกปกคลุมหนาแน่นนะคะคุณผู้ชมค่ะ แต่ว่าพอเริ่มสายเนี่ยหมอกเขาก็จะเริ่มจางไปแล้วนะคะ เริ่มจางไปบ้างแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ ปากช่องใช่ไหมคะ ปากช่องนะคะ เห็นหมอก อยู่ด้านหน้าเลยสวยมาก ลูกค้าที่สนใจซื้อที่ดินนะคะ หรือว่าซื้อบ้านค่ะที่โคราชแบบมีแนะนำหลายแปลงเลยนะคะ มีราคาย่อมเยาแน่นอนนะคะคุณผู้ชม เพียงแต่ว่าราคาเนี่ยก็จะแตกต่างกันตามคุณสมบัติของแปลงนั้นๆนะคะ อ่า หรือว่าจะตามเขาเรียกว่าแตกต่างในเรื่องของทำเลเรื่องของราคา ก็จะต่างกันไป เช่น อำเภอเมืองนะคะ อีกราคาหนึ่ง หรือว่าอำเภอใกล้เมืองอีกราคาหนึ่งประมาณนี้นะคะคุณผู้ชม ลูกค้าสามารถที่จะเลือกเป็นเจ้าของได้ง่ายมากๆเลยนะคะ เพียงเข้าไปชมในเพจขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดนะคะ เพจขายที่ดินและอสังหาทุกชนิด หรือว่าช่อง YouTube นะคะ ชื่อช่องว่า เอ็น ดับเบิลยู Real Estate เจ็ดแปด ช่อง YouTube เราก็จะมีแนะนำนะคะ เอ็น ดับเบิลยู Real Estate เจ็ดแปด นะคะคุณผู้ชม ที่ดินสำหรับปลูกบ้านสวนนะคะ ที่ดินทำเลค้าขาย หรือว่าที่ดินพักผ่อนอยู่อาศัยทั่วไปนะคะ มีให้เลือกเยอะมากมายเลยนะคะ ราคาถูกแน่นอนนะคะคุณผู้ชม เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นวิวของปากช่องนะคะ วิวภูเขาอยู่ด้านหน้า ถนน เอ็ม หก เนี่ยวิ่งสบายมากๆเลยนะคะ ถนน เอ็ม หก มอเตอร์เวย์เชื่อมต่อจากบางปะอินนครราชสีมา เป็นสายบางปะอินนครราชสีมา แต่ว่าเขาก็ยังไม่ได้เปิดให้ใช้บริการทั้งหมดนะคะคุณผู้ชม เปิดให้ใช้บางช่วงค่ะ ว้าว อันนี้อะไรเนี่ยพี่นัท เหมือนจะไปทางลำตะคองแล้วใช่ไหมคะน่ะ
ข้างบนนั้นให้เห็นทะเลหมอก แบบ
อ๋อ
นั่นน่ะ
ไหนข้างบนเห็นทะเลหมอกแล้วเหรอ
นั่นน่ะดูดิ
ว้าว สวยมากเลย ทะเลหมอกสวยมากๆเลยนะคะคุณผู้ชม อากาศเย็นไหมพี่นัท เราเปิด เราเปิดไอ้นั้นดูดีกว่า โอ้ยหมอกเยอะพี่นัทเปิดกระจกไหม ชมวิวไหมคะ โอ้โห หมอก แต่ว่าพี่นัทค่ะมันก็แบบเป็นเหมือนฝนจะตกเนาะในความรู้สึกอะ หมอกปกคลุมทั่วเลยนะคะคุณผู้ชม สามร้อยหกสิบ องศา มีหมอกปกคลุมนะคะตอนนี้ เดี๋ยวเปิดกระจกนิดนึงสัมผัสอากาศก่อน โอ้ ลมแรงมาก ลมแรงมากๆเลย นี่น่าจะเป็นช่วงใกล้สีคิ้วแล้วนะคะ เพราะว่าเราเห็นกังหันลม วิวภูเขาสวยมากๆค่ะ ลูกค้าอยากได้ที่ดินสวยๆนะคะ เงินสดเงินผ่อนสอบถามได้เลยนะคะ มีแนะนำให้เลือกเยอะค่ะ ภูเขาเขาแบบเขียวขจีมาก ต้นไม้เยอะเลยนะคะ ต้นไม้หนาแน่นมากๆเลย ว้าววิวกังหันลม คือเปิดกระจกถ่ายก็ลมแรงแรง แรงมากๆอ่ะ เดี๋ยวโทรศัพท์ร่วงนะคะคุณผู้ชมค่ะ
น้ำก็เริ่มมีแล้วนะ
โอ้ยใช่แล้ว สวยมากเลย แบบอยากให้น้ำเยอะๆอ่ะพี่นัทเพราะว่าอะไรรู้ปะ แหน่บ้านเราจะได้ไปสักที วิวบ้านเราจะได้สวยๆ เดี๋ยวเปิดแบบลมแรงนะคะ ช่วงลำตะคองนะคะ นี่ลมแรงมากๆเลยนะคะ วิวกังหันลมสวยๆอยู่ด้านบนนะคะ ขวามือค่ะ เรากำลังมุ่งหน้าเข้าสู่โคราชบ้านเองนะคะคุณผู้ชม มหานครแห่งภาคอีสาน ปิดกระจกก่อน ถนนมอเตอร์เวย์เส้นนี้สวยมากๆนะคะ ผ่านวิวธรรมชาติ มองเห็นเขื่อนลำตะคองนะคะ มองเห็นเขื่อนลำตะคองสวยๆ ตอนนี้เราอยู่ที่ ลำตะคองนะคะ ถนนมอเตอร์เวย์ เอ็ม หก นะคะ ตอนนี้ประมาณ เก้าโมงสิบเอ็ด นาทีวันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อย หกสิบแปด ค่ะ นี่คือถนนมอเตอร์เวย์ค่ะ โคราชของเราเนี่ยเจริญมากๆเลยนะคะ คุณผู้ชม เดินทางจากกรุงเทพใช้ระยะเวลาแค่นิดเดียวเท่านั้นเอง นะคะแล้วก็รถไม่ติดด้วย รถไม่ได้ติดเยอะแยะเหมือนกรุงเทพนะคะ คือขับรถสบายกว่ากันเยอะใช่ไหมคะพี่แดด ขับรถสบายกว่ากันเยอะเลย ถ้าลูกค้าต้องการมีบ้านหลังที่สองหลังที่สามนะคะ หรือว่ามากกว่านี้นะคะ แนะนำที่โคราชเลย หรือจะเป็นหลังแรกของลูกค้าก็ได้นะคะ แต่ละท่านอาจจะแบบว่ามีเป้าหมายแตกต่างกันออกไปนะคะ แต่โคราชเนี่ยเหมาะกับการเป็นบ้านพักตากอากาศหรือว่าบ้านสวนยามเกษียณนะคะ เพราะราคาถูกจับต้องได้ค่ะ ถนนนั้นสวยมากเลย รถไฟความเร็วสูงนะคะ โอ้โห อลังมากๆ โคราชบ้านเรา มองเห็น รถไฟความเร็วสูง ความเจริญอยู่ใกล้แค่นี้ แต่ว่าที่ดินน่ะราคายังถูกอยู่เลยนะคะ เมื่อกี้จะเป็นทางรถไฟความเร็วสูงนะคะคุณผู้ชมนี่อยู่ข้างบนนะคะลอยฟ้า บ้านเราก็จะแบบเจริญมากๆนะคะแต่เราอยู่ข้างล่างเนี่ยก็ถนน เอ็ม หก มอเตอร์เวย์นะคะแบบมีความรู้สึกว่า ราคาที่ดินน่ะถือว่าถูกนะคะหลักหมื่นหลักแสน หลักหมื่นหลักแสนเดินทางสะดวกสบายด้วยนะคะไม่ใช่ลำบากนะคะน้ำไฟก็อยู่ใกล้ๆแต่ว่าราคาเพิ่มขยับไปอีกหน่อยนึงก็มีน้ำมีไฟฟ้าแล้วนะคะหรือว่าบางแปลงนะคะอย่างตอนนี้ที่แบบขายอยู่เนี่ยไร่หนึ่งแสนกว่าๆเนี่ยค่ะ ไร่หนึ่งแสนกว่าๆสองไร่ก็มีน้ำมีไฟแล้วนะคะอยู่ใกล้ๆห่างจากถนนลาดยางเนี่ยแค่สองร้อยกว่าเมตรเท่านั้นเองถ้าลูกค้าซื้อที่ดิน ถ้าลูกค้าซื้อที่ดินแปลงนี้ลูกค้าซื้อราคาถูก ก็เหมือนเป็นค่าพัฒนาที่เราจะมาพัฒนาเพิ่มก็คือแบบว่ามาดึงน้ำดึงไฟเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าลูกค้าบอกว่าอยากได้ที่แบบพร้อมเลยได้ไหมลูกค้าก็ซื้อแบบที่ถมแล้วก็ได้ก็มีเหมือนกันนะคะแบบถมแล้วติดถนนคอนกรีตนะคะมีน้ำมีไฟฟ้านะคะสะดวกสบายก็คือมีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยอยู่ที่เขาเรียกว่าอะไรนะ อยู่ที่ งบประมาณของลูกค้าแหม่มเคยทำงานบริษัทนะคะเจ้านายเขาทำอสังหาริมทรัพย์ก็ทำมานานมากๆแล้วสามสิบกว่าปีนะคะ เขาก็บอกว่าเขาชอบซื้อที่ดิน เขาชอบซื้อที่ดินเพราะว่าที่ดินน่ะไม่งอกมาไม่งอกมากว่านี้แล้วนะคะคือมีเท่านี้นะคะมันไม่สามารถงอกมาแล้วแต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะแต่คนน่ะเยอะขึ้น คนเนี่ยจะเยอะขึ้น ก็คือความต้องการของคนเราเนี่ยก็จะมีมากขึ้นนะคะในการหาที่อยู่อาศัยฉะนั้นนะคะ ที่แบบเคยทำงานกับเจ้านายเนี่ยเจ้านายเขาก็จะบอกว่าเนี่ยเขาก็จะชอบซื้อที่ดินเยอะซื้อซื้ออสังหาเนี่ยก็มีซื้อตึกซื้ออะไรนะคะแล้วแต่การลงทุนซื้อตึกซื้อที่เปล่าซื้อแบบรกๆรกร้างว่างเปล่าด้วยซ้ำนะคะแล้วเก็บไว้ห้าปีสิบปีนะคะหรืออาจจะเร็วกว่านั้นเนี่ยพอได้ราคาที่เหมาะสมลูกค้าก็ขายต่อได้เพราะว่า ราคาของที่ดินเนี่ยก็ขยับขึ้นอยู่แล้วเรื่อยๆนะคะคุณผู้ชมแต่ถ้าลูกค้าแบบมีความจำเป็นในการที่จะใช้เงินเร่งด่วนที่ดินเนี่ยอาจจะเปลี่ยนเป็นเงินไม่ได้รวดเร็วขนาดนั้นเว้นแต่เราไปจำนองนะคะเหมือนจะมีสายเข้าหาแบบนะคะเดี๋ยวแบบขอรับสายก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะขอบคุณค่ะ